ลิซ่า ปังไม่หยุด ขึ้นปก VOGUE Japan ถึงสองครั้ง ครองใจแฟนทั่วโลก สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ติดหนึ่งในสามของศิลปินยอดนิยม วันนี้แอดจะมาอัปเดตผลงานสุดปังของลิซ่าที่เข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อน ให้เหล่าลิลลี่ได้ภูมิใจกันอีกครั้ง เริ่มด้วยผลงานที่ลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรก ที่ได้ขึ้นปก VOGUE Japan ถึงสองครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นในเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นลิซ่าก็ยังคงเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกและคนไทยคนเดียว ที่ได้ขึ้นปก Vogue ร่วมกับแบรนด์สุดหรูอย่างเซลีน และครั้งที่สองนี้ในเดือนตุลาคมลิซ่าได้กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มากับแบรนด์ใหม่อย่างหลุยส์วิตตอง เรียกได้ว่าเปลี่ยนแบรนด์ปุ๊บก็ได้ขึ้นปก VOGUE Japan ปั๊บ นี่แสดงให้เห็นถึงพลังของลิซ่าในการสร้างกระแสและความสนใจ ไม่ว่าจะไปอยู่กับแบรนด์ไหนก็สามารถดึงดูดความสนใจได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญ หลุยส์วิตตอง ต้องการให้ลิซ่าทำการตลาดในญี่ปุ่นอย่างไม่มีข้อสงสัย เพราะญี่ปุ่นเป็นตลาดใหญ่ของหลุยส์วิตตองมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีรายการวิเคราะห์การเงินชื่อดังอย่าง ที วี บี เอส Money ของไต้หวัน ที่ได้ออกมากล่าวว่า เบอร์นาร์ด อาร์โนลเจ้าของหลุยส์วิตตองกำลังจะหลุดจากการเป็นผู้ชายที่รวยที่สุดในโลก จึงได้นำลิซ่ามาเป็นแม่เหล็กเพื่อกอบกู้ยอดขายของแบรนด์อีกครั้ง ส่วนตัวแล้วแอดคิดว่าการที่ลิซ่าได้ขึ้นปก VOGUE Japan ถึงสองครั้ง มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและความนิยมของลิซ่าในระดับโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลก หรือการสร้างกระแสในวงการแฟชั่น ลิซ่าก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมและมีสไตล์ที่โดดเด่นเสมอ มาต่อกันด้วยการวิเคราะห์ความนิยมของศิลปินทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำให้เราเห็นว่าลิซ่ายังแรงดีไม่มีตก ผลการวิเคราะห์จาก Google ชี้ให้เห็นว่าลิซ่าติดอยู่ใน สิบ อันดับของศิลปินทั่วโลก และติดหนึ่งในสามของศิลปินที่มีความนิยมมากที่สุด รวมกับ Taylor Swift และชากีรางานนี้เรียกได้ว่าลิซ่าเป็นศิลปินจากเอเชียที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับศิลปินเอเชีย แต่น้องลิซ่าของเราทำได้ และทำได้ดีมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลง การแสดงหรือการเป็นนางแบบ ลิซ่าก็ทำได้ยอดเยี่ยมทุกด้าน เป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆทั่วโลก และยังมีข่าวดีมาให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นกันอีก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็มีการประกาศออกมาว่า จะมี Rockstar Special Stage Performance ออกมาเร็วๆนี้ ส่วนตัวแล้วแอดตื่นเต้น